งานประเพณีฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์ที่สนามกีฬาสุพัชลาไสยนะครับห่างหายไปนาน ห้า ปีนะครับผมเองก็เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะครับคุณผู้ชมปีนี้กลับมาจัดเต็มเลยครับขบวนพาเหรดล้อการเมืองปรากฏนายกแพทองธารชินวัตรนะครับเข้าร่วมชมฟุตบอลด้วยนะฮะนี่ในฐานะศิษย์เก่าของจุฬานะครับแล้วนายกถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่มาร่วมงานฟุตบอลประเพณี ธรรมศาสตร์จุฬานะครับเออถ้านึกย้อนกลับไปเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีนายกมาจากจุฬาธรรมศาสตร์นะฮะนายกเราส่วนใหญ่เป็นทหารนะฮะเออไม่ค่อยได้ ได้มาจากจุฬาธรรมศาสตร์สักเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นคนแรกนะฮะนักข่าวก็ถามนายกด้วยนะฮะบอกว่าคิดว่าจุฬาจะชนะธรรมศาสตร์ไหมถ้าชนะเนี่ยอัดฉีดเท่าไหร่นายกไม่ตอบนะฮะแต่สุดท้ายจุฬาแพ้นะครับธรรมศาสตร์ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับนี่ฮะปีนี้ธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพนะครับคุณผู้ชมโดยพิธีเปิดเนี่ยเริ่มต้นขึ้นก็มาพร้อมกับขบวนพาเหรดของทั้งสองมหาวิทยาลัยช่วงต้นครับ เป็นวงดุริยางค์ขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวและธรรมจักรป้ายมหาวิทยาลัยและคทากรทีนี้ความฮือฮาอยู่ตรงนี้ฮะเมื่อขบวน color guard ของจุฬาเข้าสู่สนาม ปรากฏว่าบนธงเนี่ยปรากฏภาพศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงหลายท่านเช่นอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะฮะแต่นักข่าวเราสังเกตบอกว่า ไม่มีคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ไม่มีคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้าน ทั้งทั้งที่ ทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่านะฮะ เออหมอแลบแพนด้าก็มีนะฮะแต่ไม่มีนายกไม่มีผู้นำฝ่ายค้านนะครับเอาไปดูพาเหรดล้อการเมืองกันหน่อยนะฮะป้ายผ้าป้ายข้อความนี่จัดเต็มนะที่เราเบลอไว้เนี่ย มันเออไม่ค่อยสุภาพอะฮะ ฉีกหาจุดๆหรออย่างเงี้ยพูดถึงรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะนี่รัฐธรรมนูญใหม่ใกล้ฉันเพื่อวงเล็บภูมิใจไทยโอ้โหแสบไหมฮะ อุงอิงช็อกมิ้นพิธากาแฟส้มสนธิ question mark นี่ส่วนนี้ฮะพานรัฐธรรมนูญครับเป็นพานรัฐธรรมนูญจำลองนะครับแล้วก็มีเทปสีเหลืองเนี่ย คุ้มกันเอาไว้แม้ว่าจะมีคนพยายามรื้อผ้าคลุมออกรื้อเทปเหลืองออกก็จะมีคนห้ามไว้คอนเซปต์คือนักการเมืองไม่ฟังเสียงประชาชนนักการเมืองตอนหาเสียงพูดไว้อีกแบบหนึ่ง ส่วนนี้ฮะวิวาข้ามขั้วเอ๊หุ่นหน้าคุ้นๆไหม เหลี่ยมๆนี่หน้าคุ้นๆไหม คุณทักษิณชินวัตรกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับล้อเลียนงานแต่งที่มีสสของเพื่อไทยกับของพรรคประชาชนเนี่ยเขาแต่งงานกันนะครับ อีกคอนเซปต์หนึ่งฮะมีหุ่นโกโกวา จำลองมาจาก Squid Game นะฮะนี่จาก ฉากในซีรีส์ดังอย่าง Squid Squid Game ซึ่งคอนเซปต์ก็คือนิ่งไว้ นิ่งไว้ ผมเคยผ่านเกมนี้มาก่อน สะท้อนภาพของกระบวนการยุติธรรมนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าคุณจะตีความอย่างไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ